และในวันนี้ ยิ่งผมเปลี่ยนให้โลกกลายเป็นซูเปอร์มากเท่าไหร่ ผมก็จะได้เงินมามากขึ้นเท่านั้น ซึ่งเราสามารถซื้อไอเทมและอาวุธซูเปอร์ต่างๆ ที่มีพลังสุดโกงได้ และมันจะทำให้ผมจัดการมังกรได้ไหม ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปที่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน โอ้เหมือนจะมีแบบว่าอุกกาบาตเนี่ยตกลงมาอย่างนั้นเหรอฮะ แล้วบอกว่าเป็นสีรุ้งจะจัดเลยครับผม อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมลองคลิกขวาแล้วครับ อุ้ย ผมได้มาเป็นแบบว่าท่ออย่างนั้นเหรอ อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม เวลาที่ผมบอกว่าเดินไปตรงไหนเนี่ย มันก็จะกลายเป็นบล็อกซูเปอร์ไปด้วยเลยฮะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนลองขึ้นมาบนหญ้าดูดิ ชึบหญ้าจะเป็นซูเปอร์หรือเปล่านี่ เปลี่ยนไปหมดเลยครับ โอ้โห เปลี่ยนให้โลกเป็นสีรุ้งครับผม อุ้ยเดี๋ยว แล้วถ้าผมอยากเปลี่ยนน้องแมวอะได้ไหมชึบน้องแมว เฮ้ยคุณผู้ชม เหมือนเราจะเปลี่ยนแบบว่าน้องแมวไม่ได้นะฮะ ถือว่าน่าเสียดายครับผม แต่ตอนนี้เนี่ยหมู่บ้านจะโดนผมเปลี่ยนแน่นอน แต่ก่อนอื่นเลย ท่อนี้แบบว่าถ้าผมลองวางแล้วครับ อุ้ย เป็นท่อสีรุ้งแบบนี้นะครับผม ไหนลองเดินไปใกล้ดิ วาร์ปมาคุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวมาทางนี้ก่อนแล้วกัน เหมือนจะเป็นแบบว่าปราสาทนะครับผม โอ้โห โคตรอลังการเลย นี่แล้วตอนนี้เนี่ย เรากำลังเปลี่ยนปราสาทให้กลายเป็นสีรุ้งนั่นเองฮะ อุ้ย super pickaxe ครับผม หัวใจซูเปอร์ เนื้อแบบซูเปอร์ ซึ่งตอนนี้ผมมีเงินอ่ะเจ็ดร้อยหกสิบนะครับ แล้วด้านบนล่ะ มีเป็นแบบว่าปืนด้วยเหรอ แอปเปิลนะครับผม อุ้ย ดาบซูเปอร์ ราคาสองร้อยห้าสิบฮะ อันนี้น่าจะแบบว่าราคาย่อมเยาที่สุดแล้วอ่ะ ขอซื้อมาก่อนเลยละกันครับผม เขาแถมมาสองอันเลยเหรอ ซึ่งดาบนี้เนี่ย มี damage เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลยนะฮะ และสามารถทำให้เราบินได้ด้วยพลังของซูเปอร์ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมขอขึ้นมาดูก่อนแล้วกัน บนนี้มีอะไรอีกฮะ อุ้ยอะไรอ่ะ เป็นแบบว่าน้อง Wither เหรอ น่ารักจัดครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นขอนนั่นเองคุณผู้ชม ราคาหนึ่งแสนเลยฮะ อันนี้ก็เป็นโทเทม เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องแบบว่าไปหาตังก่อนนะฮะเจ้าวันนี้กลับไปที่เดิมก่อนแล้วกันคุณผู้ชม เอาล่ะ ผมได้ดาบซูเปอร์มาแล้วฮะ ไหนลองดูซิ มีใครให้ test หรือเปล่าเนี่ย โอเค เริ่มจากคลิกขวาก่อนเลยครับผม ชืบอุ้ยคุณผู้ชม สามารถพุ่งได้จริงครับ ดูดิ ชืบโอ้พุ่งด้วยแบบว่าพลังสีรุ้งแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเวลาที่เราบอกว่าไถลไปกับพื้นเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นอะไรแปลกๆครับผม เวลาอยู่ในน้ำปุ๊บท่าหมุนของเรามันแบบกลับหัวหมุนติ้วเลยอ่ะคุณผู้ชมดูดิโอ้ย เฟี้ยวเกินอะไรวะเนี่ยดูดิปึ๊บ จังหวะนี้นะครับ step dance ของผม เอาเป็นว่าขึ้นมาก่อนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแบบนี้มันจะตายนะเนี่ยลงน้ำก่อนโอเค เดี๋ยวเราเป็นน้องม้าละกันนะครับตบไปครับผมนี่ทีเดียวตายครับผมซึ่งถ้าอยากลอง test จริงๆเนี่ยมันน่าต้องเป็นแบบ iron golem ปะนี่ไงล่ะมันจะโดนทีเดียวตายหรือเปล่านะครับมาเลยเพื่อนเช้าวันนี้ขอตบไปหนึ่งทีครับอู้ตายเลยจริงด้วยโอ้โห item ก็คือแบบกลายเป็นซูเปอร์ด้วยเหรออ๋อแต่ว่าเวลาเก็บมาเนี่ยก็ไม่มีอะไรฮะเปลี่ยนตรงนี้ได้ไหมนี่เป็นไม้ซูเปอร์นะครับแปลงหญ้าล่ะโอ้หลุดเลยครับผมกลายเป็นแบบว่าสี อาร์ จี บี หมดแล้วนะฮะ มี blacksmith ด้วยครับผมมีอะไรให้ปล้นหรือเปล่านี่เอามาเลยชุดก่อนนะครับใส่ไว้น่าจะดีกว่าหรือเปล่าและก็ของกินนั่นเอง แสดงว่าตอนนี้เนี่ยผมจะบินไปไหนก็ได้เลยนะครับผมคือแบบถ้าผมคลิกรัวๆใช่ปะมันก็จะเป็นสภาพนี้นั่นเองคุณผู้ชมฟึบพุ่งมาเลยครับอุ้ยเดี๋ยวนะมีอ่า portal rune นะครับผม รู้สึกว่าเอฟเฟกต์สีรุ้งนี่มันแบบฟุ้งเหมือนกันนะเนี่ยดูดิโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว step ของผม จะเดือดเกินไปแล้วขอปล้นของหน่อยฮะไม่มีอะไรเลยเฮ้ยแต่ผมว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถแบบว่าไปซื้อของเพิ่มได้แล้วดิเอาเลยฮะ เกือบ สี่พัน นะครับผมที่ขุดนิด ห้าพัน ยังซื้อไม่ได้เอาเป็นอันนี้ดีกว่าเนื้อนะครับผมขอซื้อเนื้อเลยนี่เนื้อซุปเปอร์กลับมาลองกินกันเลยดีกว่านะครับผม ชิ้นยังใหญ่เลยกินได้เหรอเนี่ยลองดูแล้วกันครับพอเรากินเข้าไปปุ๊บอุ้ยคุณผู้ชมเหมือนเราตัวเราใหญ่ขึ้นนะแล้วก็เวลาที่เราวิ่งเนี่ยซุปเปอร์มันก็จะแบบขยายได้เยอะขึ้นนะครับผมโอ้โหโคตรโกงเลยตอนนี้เรามีถนนสายรุ้งแล้วฮะเดี๋ยวก่อนขอกลับไปที่หมู่บ้านเมื่อกี้หน่อยดิเอาล่ะผมมาแล้วโอ้โหนี่ครับผมกลายเป็นถนนสายรุ้งไปเลยครับ เปลี่ยนทั้งบ้านเลยได้ปะโอ้โหดูดิคุณผู้ชมบ้านกลายเป็นสีรุ้งไปแล้วฮะลุงชอบไหมแบบนี้โว้อุ้ยเดี๋ยวเหมือนตัวเรามันย่อลงเหรอเออว่ะระยะเวลาแบบมันไม่ได้อยู่ตลอดนะครับผม ซึ่งยังไงตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเพิ่มให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมเพราะฉะนั้นถลายไปเลยเออนี่ครับผมหมุนไปเลยหมุนใต้น้ำจืบอุ้ยห้าพันกว่าแล้วไปดิไปดิโอ้เริ่มมึนแล้วฮะอะไรวะเนี่ยโอ้ย เดือดเกินคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้ตังเราก็พอแล้วฮะไปกันเลย pickaxe super เนี่ยมันจะสุดขนาดไหน ห้าพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมจัดมาดิเออ ซึ่งเขาบอกว่า super pickaxe นี้เนี่ยมันมีพลังที่แบบสามารถสร้างอุโมงค์ได้เลยฮะจริงเหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวขุดปกติก่อนตรงนี้เป็นบล็อกหินพอดีนะฮะไหนลองขุดดูซิจัดไปครับผมโอ้โหหายไปแบบเยอะเหมือนกันนะเนี่ย และถ้าผมคลิกขวาล่ะโอ้โหคุณผู้ชมมันระเบิดเป็นอุโมงค์เลยอะอะไรวะเนี่ยจริงด้วยนะครับที่แบบว่าสามารถขุดอุโมงค์ได้นะครับผมดูดิโอ้ซอมบี้เอ็งว่าสุดยอดไหมอะ อุ้ยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนที่นี่ให้มันกลายเป็นซูเปอร์ดีกว่าเอาละลงเหมืองกันเลยเออว่ะคุณผู้ชมแล้วพอเราแบบเปลี่ยนแร่เนี่ยแร่มันก็จะเป็นสีรุ้งแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนนะข้างใต้นั้นคือแบบเป็นหลุม bedrock เลยเหรอโอ้โหมันทะลุได้คุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราขุดธรรมดาก่อนนี้ มันขุดทำลายได้แบบโคตรง่ายอ่ะคุณผู้ชมชืบพังไปให้หมดเลยนะฮะซึ่งผมชอบแบบว่า particle สีรุ้งนี้มากเลยว่ะ และทีนี้ปล่อย pickaxe ไปโอ้โหไปถึงนู่นเลยครับ และ lapis นะครับผมพอเปลี่ยนปุ๊บนี่ดูไม่ออกเลยว่าเป็น lapis แร่เพชรนะครับนี่เป็นซูเปอร์แล้วก็ ขุดไปเลยครับผม แล้วถ้าปล่อยขึ้นไปข้างบนบ้างล่ะไหนดูซิไปเลยครับ แล้วเราก็จะตามขึ้นไปครับผมโอ้โคตรสุด ทำลายขึ้นไปเลยชึบนี่ไงล่ะพลังผมว่าสามารถทำลายล้างโลกได้เลยฮะ ซึ่งถ้าผมทำลายหมู่บ้านจะเป็นยังไงเนี่ยลองคลิกขวาดูแล้วกันครับไปแล้วหมู่บ้านหายไปแล้วคุณผู้ชมแหว่งเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวตรงนี้มีต้นไม้ด้วยเหรอ และตอนนี้ผมก็มี แปดพัน กว่าแล้วนะครับผมเอาเป็นว่า แปดพัน กว่าแบบนี้ผมว่าต้องเป็นอันนี้ว่ะ super hard เหรอลองซื้อมาเลยครับ หกพันเก้าร้อย ครับผมตังค์ที่เหลือเนี่ยขอซื้อสเต็กซะหน่อยแล้วกัน เริ่มจากสเต็กก่อนหนึ่งชิ้นเลยฮะและก็หัวใจซูเปอร์นะครับผมอุ้ยคือมันเพิ่มแบบว่าหัวใจเพิ่มอะไรอย่างนี้เหรอ ซึ่งก็ถือว่าดีฮะเราจะได้ถึกขึ้นนั่นเองแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขยายโลกเพิ่มก่อนนี่แหละที่ผมซื้อมาสองชิ้นนะครับเพื่อแบบว่าให้มันได้เร็วๆแบบนี้นั่นเองเพิ่มไปเลยชื่อโอ้โหพอทรายเป็นสีรุ้งรู้สึกว่าแบบสีมันสว่างกว่าเดิมเยอะเลยไปดิไปดิเอออุ้ยกระบองเพชรสีรุ้งคุณผู้ชมเพิ่งเคยเห็นชัวเคนอ่ะนี่เปลี่ยนไปให้หมดเลยครับโอ้เออว่ะแล้วถ้าเป็นแบบว่าปะการังอ่ะไหนลองดูดิปะการังสีรุ้งนะครับเป็นไปได้ว่ะคุณผู้ชมซึ่งทีนี้เรามาเต้นระบำกันดีกว่าไหนไปด้วยท่านี้กันเลยฮะ โอ้คุณผู้ชมข้ามาเจอบอกว่าหมู่บ้านใหม่ฮะ เอาล่ะขออยู่ที่นี่ซะหน่อยละกันและทีนี้เราไปซื้อของเพิ่มดีกว่า เอาล่ะ สองหมื่นหกพัน พอจะซื้ออะไรได้ไหมฮะตรงฝั่งนี้เนี่ยเราซื้อมาหมดแล้วทีนี้ขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า เป็นแบบว่าปืน ที เอ็น ที อย่างนั้นเหรอโอ้ดูน่าสนใจฮะซื้อไปเลยต่อมาเนี่ยจะเป็นแอปเปิลครับผม หกหมื่นสี่พัน นั่นเองเฮ้ยเดี๋ยวไอ้น้องนี้เนี่ย สองพัน เหรอเดี๋ยวค่อยลองมาซื้อแล้วกันนะฮะกับโทเทม สามหมื่น อันนี้ไว้ท้ายสุดเลยไหนเรามาลองปืนกันหน่อยยิงไปเลยครับอู้ผู้ชมมันระเบิดแบบว่าเปลี่ยนทุกอย่างกลายเป็นซูเปอร์เลยนั่นเองครับนี่ยิงรัวๆครับผมโอ้โห ควันสีรุ้งนี่คือแบบฟุ้งเลยฮะเปลี่ยนไปให้หมดเลยครับผมหมู่บ้านนี้ให้มันกลายเป็นสีรุ้งไปซะโอ้โห ลุงลุงรู้สึกลายตาบ้างหรือเปล่าแต่ตอนนี้เนี่ยผมลายตามากเลยฮะ อุ้ยแต่แบบมันเพิ่มเร็วจริงนะคุณผู้ชมดูดิเปลี่ยนไปเลยดีครับโว้หกหมื่นก็อยู่ไม่ไกลครับผมรู้สึกแบบว่าปวดสมองเลยแล้วถ้าเราบอกว่าเปลี่ยนในเหมืองบ้างล่ะ เริ่มจากขุดอันนี้ลงไปก่อนเลยฮะเออแต่ว่านี้เนี่ยมันเป็นหลุมไปเลยอะไปทางนี้แล้วกันเนาะ ไปครับไปครับขอให้เจอบอกว่าเหมืองใหญ่ๆหน่อยได้ไหมอะและก็เจอวันนี้เปลี่ยนไปให้หมดเลยครับจืบโอ้ฟุ้งครับผมตอนนี้มันฟุ้งมากเลย <laughs> โอ้โห มาดิมาดิและนี่ก็คือเหมืองสีรุ้งอื้อหือ โอ้คุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมเจอสถานที่น่าสนใจฮะ เอาล่ะมีใครอยากเห็นแบบว่าแมนชั่นกลายเป็นสีรุ้งหรือเปล่าลองกันเลยครับจังหวะนี้ยิงไปก่อนเลยครับผมอะไรเนี่ยพวกนี้มาดิตบไปครับเออโดนโดนไปดิโอ้ยปฏิบัติการเปลี่ยนแมนชั่นครับผมเจอไปซะเจอนี่ไปซะหือลุงไหมล่ะนี่น้องไก่ <laughs> น้องไก่เป็นสีรุ้งนะครับแล้วก็พรมตรงนี้นี่เปลี่ยนไปให้หมดเลยโอ้สวยจัดคุณผู้ชมอุ้ยอะไรอะมาดิอุ้ยโหดจังกลับมาที่เดิมเลยฮะเออว่ะตอนนี้เรามีแบบว่า เจ็ดหมื่น นะครับผม แอปเปิลต้องมาแล้วขอลองเลยครับ หกหมื่นสี่ ครับผมซื้อไป แล้วก็ไอ้นี่ด้วยน้อง Wither ครับผมลองสักตัวหนึ่งแล้วกันอ่ะ อ๋อนี่ยังซื้อไม่ได้นี่หว่างั้นขอ Wither เพิ่มหน่อยสักอีกสองตัวละกันนะฮะ ซึ่งเราเจอเป็นแบบป้อม pillager นั่นเองได้เวลาทดสอบน้องแล้วฮะอ่าอย่างแรกเลยเสกมานะครับผมอุ้ยน่ารักอะเสกเพิ่มได้ไหมสักสามตัวนะครับผมอุ้ยมาดิถ้าผมเล็งไว้ที่ตัวเนี้ยช่วยปะ โอ้ยน้องน้องทำอะไรกันอยู่เอาวัดตบไปก่อนแล้วกันผู้ชมน้องบอกว่ามาให้กำลังใจอย่างนี้เหรอไม่เป็นไรน่ารักก็พอแล้วหรือเปล่าแต่ว่ามันอยู่ไหนอีกวะเนี่ยแน่จริงก็มาสิหรืออยู่ในนี้ อยู่หรือเปล่าเฮ้ยได้ยินเสียงแล้วครับอ่า อยู่ตรงนี้นี่เองอุ้ยน้องน้องหายไปแล้วคุณผู้ชม น้องไปไหน มาช่วยกันก่อนหรือว่าจริงๆแล้วน้องอาจจะเป็นแนวแบบมาสคอตเฉยๆก็ได้นะ และลองกินนี่ดีกว่า แอปเปิลนะครับผมอู้เอฟเฟกต์ได้มาอย่างเยอะเลยคุณผู้ชมถึงเวลาลุยต่อครับมาดิเฮ้อะไรเนี่ย เปลี่ยนป้อมกันดีกว่าป้อมสีรุ้งก็สวยกว่าเยอะใช่ไหมควันหายปุ๊บแบบรุ้งเลยฮะเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปเลยอึบทั้งป่าด้วยอ่ะเอาหมดอ่ะเจ้าวันนี้เปลี่ยนให้หิมะเนี่ยกลายเป็นสีรุ้งนะครับผมอู้ นะนะนะหิมะเป็นสีรุ้งมันเป็นอย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบเหมือนมาช่วยให้มันเรืองแสงกว่าเดิมเลยอ่ะคุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหม พอบล็อกมันเป็นสีขาวนะครับเจอสีรุ้งเข้าไปปุ๊บก็แบบอืมสว่างจ้าครับผมและก็ถึงเวลาของโทเทม สามหมื่นสองพัน เหรอมาดิ ลองเลยแล้วกันฮะ ซึ่งวิธีการที่ผมเลือกเนี่ยก็คือบินขึ้นมาแบบนี้นั่นเองครับผมและก็ตกลงมาตรงนี้ไหนดูดิเป็นไงครับอุ้ยระเบิดไปครับผมไหนขอลองอีกรอบหน่อยเหมือนว่าแบบ อ๋อพอระเบิดไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มนั่นเองครับไอความซูเปอร์เนี่ยถือว่าดีอยู่นะครับผม และก็ปฏิบัติการสุดท้ายเพิ่มจนกว่าจะมีหนึ่งแสนนั่นเอง และคุณผู้ชมจำที่นี่ได้ไหมฮะเรากลับมาบ้านเกิดครับผมเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงนั่นเองไอหมู่บ้านนี้มันต้องเป็นสีรุ้งให้หมดใช่ไหมลุง อุ้ยลุงตุยเลยคุณผู้ชมมันแรงเกินไปเหรอโอ้ เรียบร้อยฮะมีหนึ่งแสนแล้วอ่ะแบบนี้เราไปเอาค้อนกันดีกว่า นี่ไงถึงเวลาแล้วฮะซูเปอร์เมตรครับผมมันจะโหดขนาดไหนกัน มาไงก็ต้องลองนะครับตบไปครับผมโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหดร้ายไปหรือเปล่าแล้วถ้าผมคลิกขวาล่ะอ๋อนี่ไงคลิกขวาเราสามารถลอยได้นะครับซึ่งทีนี้เนี่ยเราก็ใช้พลังในการแบบว่าตกมาจากที่สูงนั่นเองตบมันไปเลยครับเอ้า โอ้คุณผู้ชมมันแหลกจริงนะเนี่ย แต่ว่าเจ้าวันนี้มันต้องทำครับอุ้ย ขึ้นมาอย่างสูงเลย ไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงตบไปเลยครับผม เอ้ยตายหรือเปล่าตายหรือเปล่าฮะเอาอีกอู้คือเหมือนแบบว่า เวลาเราตบเนี่ยเราก็จะลอยขึ้นมาเรื่อยๆเลยฮะซึ่งมันก็จะเป็นคอมโบนั่นเอง และก็ตอนนี้มันถึงเวลาไปหาเพื่อนรักแล้วฮะเอาเป็นว่าลุยกันเลยดีกว่า let's go เอาล่ะคุณผู้ชมพุ่งมาตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะเอาไงดีวะเนี่ยผมว่าอย่างแรกเลยเรามาทำลายบอกว่าไอ้พวกนี้ก่อนดีกว่าคลิกขวาทำลายได้ไหมอุ้ยเดี๋ยว มันเหลืออันนั้นเหรอแล้วผมพุ่งขึ้นไปอ่ะทำลายได้หรือเปล่าพุ่งแรงเกินมองไม่เห็นครับผมเออเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนจะแบบไม่ได้นะฮะแล้วถ้าแบบเนี้ย ได้ไหมได้ไหมเปลี่ยนเสาเป็นสีรุ้งไปดิครับอุ้ยระเบิดได้คุณผู้ชมอันนี้แหละเฮ้ยทำลาย ชืบทำลายมันให้หมดเออไปดิไปดิ ปืนนี้มันใช้ได้เลยว่ะ ไหนขอลองขุดเสาหน่อยขุดได้หรือเปล่าครับอุ้ยขุดได้ชิวเลยเหรอโอ้โหของโคตรดีคุณผู้ชม ทำลายแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับนี่ทำลายขึ้นไปครับผม ทำลายให้หมด เออและในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าทุกเสาถูกทำลายไปแล้วนะครับผมเหลือแค่มังกรแล้วถ้าผมใช้ดาบซุปเปอร์ในการตบมันเนี่ยมันจะเป็นยังไง มาเลยพวกไล่ผมเตรียมรออย่างนี้เลย มามา รอมานานแล้ว จืบ ตบไปที่หน้าเลยครับผมอุ้ยเรียบร้อยฮะ พลังซุปเปอร์นี่แบบของจริง ตายไปเลยครับผม แล้วทีนี้กลับโลกของเรากันดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ผมอยากเห็นอันนี้เป็นสีรุ้งอ่ะ อ่าอยู่ไหนวะนี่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 ถ้าผมยืนบนมันอ่ะอุ้ย ไข่เป็นสีรุ้งแล้วครับผมโอเค รู้สึก complete แล้ว เอาไว้ว่ากลับกันเลย โอ้กลับมาที่นี่อย่างแหลกเลยครับเพราะว่าแบบบล็อกซูเปอร์มันเยอะนะครับผม เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ